สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาปลูกนะคะ อันนี้มาขยายนะ เจ้าต้นนะคะเศรษฐีเงินเศรษฐีกอบทรัพย์นะคะเศรษฐีกอบทรัพย์หรือว่าเป็นเศรษฐีขอดทรัพย์นะคะ ใบจะเป็นแบบนี้นะคะ ใบแบนๆนะคะเหมือนขึ้นช่ายนะแต่ว่าคือเขาจะพอเขาใบเขาจะแก่เต็มที่แล้วเขาก็จะงอนะคะงออันนี้เป็นสัญลักษณ์ของที่ คนเขาหาปลูกกันนะคะ เป็น ไม้เขาเรียกว่าเป็นไม้เศรษฐีนะเป็นไม้เศรษฐีตระกูลเศรษฐีนะ เดี๋ยวคุณยายจะมาพามาขยายให้จำนวนมันเยอะขึ้นนะคะ ขยายโดยการ แยกต้นปลูกนะคะแยกต้นปลูก ต้นมันจะเป็นกอแบบนี้นะเป็นกอแบบนี้นะคะหรือเราจะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าต้นเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คุณยายปลูกอันนี้ได้3 เดือนนะ3 เดือนเอง นะคะจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราเอาเสียม ถ้าเราจะใช้เสียม หมายถึงว่าตัดออกก็ได้แต่ว่ารากมันจะบางทีต้นจะเสียไปเลยนะเราควรที่จะเอาเข้าออกมาเลยนะเอาออกมา ก็คือเอาออกมาแบบนี้นะคะแกะกระถางออกมาเลยนะ แล้วก็ มาดู แกะกระถางออกมาเลยนะคะ แล้วเราจะได้ต้นติดรากที่แน่นอนนะคะ ปลูกง่ายค่ะในดินร่วนนะคะในดินร่วนเขารากเขาจะไปไวมากเลยค่ะ ถ้าเป็นดินเหนียวนะเขาจะไม่ไปไหนเลยนี่ขนาดเป็นดินร่วนนะคะเนี่ยเขายังแบบว่ารากเขายังเกาะ แน่นเลยนะคะเนี่ย เขาจะเป็นลำต้นนะคะเขาจะไม่มีหัวนะไม่มีหัวนะคะ นี่ได้แล้วนะคะแบบนี้นะได้แบบนี้แล้วก็ไม่แยกเอานะคะแยกเอา แยกได้อย่างนี้นะอย่างนี้นะคะอย่างนี้ นะคะอย่างนี้ ประมาณนี้นะ ที่จริงเราจะแยกอีกก็ได้นะคะแยกอีกครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่นะแล้วแต่เรา นี่ค่ะอันนี้เท่ากับเป็นหนึ่งกระถางแล้วนะภายใน4 เดือนนะคะภายใน4 เดือนเขาจะแตกหน่อใหม่อีกแล้วนะคะ เป็นไม้ที่ชอบน้ำนะคะต้อง อยู่กับน้ำเลยนะต้องรดน้ำทุกวันเลยอย่าให้แห้งนะคะ ถ้าแห้งแล้วเขาจะไม่ค่อยเจริญเติบโต นี่ขนาดคุณยายรดน้ำเยอะนะคะเขาก็ยังแห้งอยู่นะแห้งอยู่ แล้วก็คุณยายก็เลี้ยงมาเป็นปีแล้วด้วยนะเลี้ยงต้นแม่เขามาเป็นปีแล้วนะ ก็ยังไม่เคยออกดอกให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะนี่ขนาดคุณยายนั่นนะอันนี้ เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้ถือว่าไม่นั่นแล้วไม่ติดแล้วนะคะ นี่ค่ะอันนี้เท่ากับอันนี้ได้1กระถางนะคะได้1กระถาง2กระถาง3 4แล้วค่ะ4กระถาง4กระถาง5 4 5ได้ไหม5 5น่าได้ ไปลูก เนี่ยค่ะติดรากแบบนี้ก็โอเคแล้วนะคะติดรากแบบนี้ก็โอเคใช้ได้5เป็น6 6กระถางนะคะ6กระถาง นะคะแล้วก็เด็ดใบเก่าๆเขาออกบ้างนะคะเด็ดใบเก่าๆ นะคะแต่งให้สวยเลย นะคะแล้วก็รากนี่นะคะรากนี่ก็ตัดออกเลยนะคะตัดออก รากจะเหนียวมากเลย ตัดออกแบบนี้นะคะให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะแต่งให้สวยเลยนะคะแต่งให้สวย ดินที่ปลูกก็จะเป็นดินขุยไผ่นะคะคุณยายใช้ดินขุยไผ่นะ ดินขุยไผ่ผสมกับ กาบมะพร้าวนะคะกาบมะพร้าวสับละเอียดนะคะ ที่ใช้กระถางที่ใช้ควรจะเป็น8นิ้วนะคะ8นิ้ว8นิ้วนี่เขาจะอยู่ได้ยันโตเลยนะคะยันโตยัน กระถางยันต้นเขาจะเยอะขนาดไหนก็8นิ้วก็รับได้นะคะแล้วก็สวยนะคะสวยงาม สวยงาม เป็นไม้มงคลนะคะสามารถที่จะปลูกได้นะคะอยู่กลางแดดก็ได้นะคะอยู่กลางแดดเนี่ย เขาชอบเป็นไม้ที่ถ้าอยู่ในร่มนะคะเขาจะไม่ค่อยโตไม่สวยนะคะต้องอยู่ ที่รำไรหรือว่าโดนแดดบ้างนะคะ อันนี้ภายใน4เดือนนะภายใน4เดือนเขาจะโตมากเลยค่ะอันนี้คุณยายเลี้ยง4เดือนนะคะเนี่ยพวกนี้4เดือนหมดเลยค่ะ นะคะ4เดือนหมดเลยนะคะพวกนี้ นะคะ โตไวอันนี้ก็สามารถแยกได้เลยนะคะแยกได้หมดเลยเนี่ย ถ้าเราจะเอาจำนวนนะพอมันออกมาเป็นคู่นะเราก็ออกมาเป็นคู่แบบนี้นะเราก็เป็นคู่ๆแบบนี้เราแยกได้เลยนะคะสามารถแยกได้เลย เพื่อที่เราจะเอาจำนวนให้พอก่อนแล้วเราก็เลี้ยงทีเดียวไปเลยนะคะประมาณสัก20กระถางหรืออะไรเงี้ยก็เลี้ยงไปเลยทีเดียวนะคะ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะคะปลูกง่ายต้องอาศัยน้ำรดน้ำทุกวันนะคะตามแบบที่ว่าเหมือนกับว่าอย่าให้แห้งอย่าให้แห้งเลยนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยบ้างนะคะ ใส่ปุ๋ยบ้างจะเป็นปุ๋ยอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าของคุณยายใช้เป็นปุ๋ยหมักนะคะปุ๋ยหมักน้ำซาวข้าวของคุณยายนะคะ เป็นไม้ที่ให้โชคให้ลาภนะคะปลูกไว้ ถ้า บ้านใดมีเป็นร้านค้านะคะปลูกไว้หน้าบ้านนะกอบทรัพย์นะคะกอบทรัพย์หรือขอดทรัพย์นะคะให้เจ้าของบ้านบ้างมีสีสุขร่ำรวยแล้วก็เป็นไม้ที่สามารถที่จะใช้ฟอกอากาศภายในบ้านได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคุณยายนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ